ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ฝีเท้าเรียกวิญญาณ กรีดยางคืนเดียว กลับไม่ครบ เสียงล้อมอเตอร์ไซค์บดผ่านทางลูกรังที่ชื้นแฉะ เป็นสัญญาณการกลับบ้านที่ไม่คุ้นเคยสำหรับนิด หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี ที่ห่างจากหมู่บ้านไปนานหลายปี วันนี้เธอกลับมาบ้านพร้อมเพื่อนรัก แมว เพื่อช่วยพ่อแม่ที่สวนยาง เก็บยางช่วงต้นฤดูฝน ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อหัวค่ำ แต่ดินยังอ่อนและลื่น ทางเข้าสวนเต็มไปด้วยใบไม้ที่เปียก และล้มทับกันเป็นชั้นๆ พวกเธอต้องเข็นรถมอเตอร์ไซค์ฝ่าความมืดเข้าไปในสวน ไม่มีแสงไฟฟ้า ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า มีเพียงเสียงน้ำหยดจากต้นยาง ลงสู่ดิน และฝีเท้าของตัวเองที่สะท้อนกลับมาตามลม ความรู้สึกแรกที่นิดสัมผัส เมื่อยืนอยู่กลางสวนยางคือ ความเงียบผิดปกติ มันไม่ใช่เงียบสงบ แต่มันคือเงียบที่แน่นขนัด เหมือนใครสักคนกำลังกั้นลมหายใจรอดูว่า พวกเธอจะเดินไปทางไหน แมวไม่คุ้นกับบรรยากาศแบบนี้ เธอเติบโตจากในเมือง ไม่เคยทำงานยามค่ำคืน ไม่เคยเดินทางเข้ามาสวนลึกๆในตอนกลางคืนมาก่อน แต่เพื่อเป็นเพื่อนนิด เธอก็ยอมมาโดยไม่ปริปากบ่นเลยสักนิด คืนนั้นเป็นคืนแรกที่พวกเธอลงมือกรีดยางอย่างจริงจัง แมวเดินตามหลังนิด ในแถวต้นยางที่ยาวเหยียดระหว่างทางเดิน ขณะที่เธอกำลังโน้มตัวลงเพื่อกรีดยาง แสงไฟจากไฟฉายของเธอก็สะท้อนเข้ากับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่สูงกว่าเธอเล็กน้อย อยู่หลังต้นไม้ข้างหน้า มันไม่ใช่สัตว์ เพราะยืนนิ่งมาก นิ่งผิดธรรมชาติ เงานั้นเหมือนคนกำลังยืนมองเธอจากต้นไม้ ไม่ไหวติง ไม่หายใจ ไม่หลบไม่หนี แมวกั้นหายใจ แล้วรีบเดินคว้าแขนนิด หันหลังกลับทางเดิม พร้อมไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว จนถึงตอนนั่งกินข้าวมื้อเช้า ถึงจะเล่า และคำตอบของพ่อนิด ประโยคสั้นๆที่ทำให้แมวตัวชา อย่ามองไปตรงนั้นมาก อย่าเดินเข้าไปโดยไม่ได้ขอ และเข้าไปคนเดียวโดยไม่มีใครไปด้วย คืนต่อมา แสงจันทร์ไม่ส่องแม้แต่นิดเดียว เพราะเมฆฝนปกคลุมหนาแน่นทั่วท้องฟ้า ไฟฉายกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญที่สุดของทุกคนที่เข้าไปกรีดยาง นิดแยกไปทางขวามือของสวน ส่วนแมวอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ตั้มและบอยทำหน้าที่เก็บถ้วยยางและขนใส่ถังรวมไว้ปลายแถว ทุกอย่างควรเป็นปกติ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่นิดเห็น ระหว่างก้มกรีดยางต้นหนึ่ง แสงไฟสีขาววาบส่องมาทางซ้ายมือ ไล่ระดับขึ้นไปกลางลำต้นของต้นไม้ แสงนั้นสว่างกว่าไฟฉายปกติ มันนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ขยับ และไม่มีเสียงฝีเท้าของนิด นิดเรียกชื่อแมว เงียบ ไม่มีคำตอบ ไม่มีแม้เสียงตอบรับ เธอส่องกลับไป แสงนั้นหายไป เหลือแค่ความมืดสนิท และเสียงฟีด ฟีด เบาๆ เหมือนมีอะไรไถพื้นอยู่ข้างหลังเธอ เมื่อเล่าคืนวันนั้นให้แมวฟัง แมวกลับตอบว่า ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย และไม่ได้ถือไฟฉายค้างแบบนั้นแน่นอน หลังจากคืนที่พบเงาและแสงไฟ แมวเริ่มฝันติดติดกันสามคืน ฝันซ้ำๆว่ากำลังยืนอยู่ในสวนยาง ที่ไม่มีแสงไฟเลยแม้แต่นิดเดียว มีเพียงเสียงน้ำยาง หยดลงถ้วยตลอดเวลา ในฝันนั้น เธอรู้ตัวอยู่คนเดียว ไม่มีไฟฉาย ไม่มีมีดกรีดยาง และไม่มีเพื่อนร่วมงาน แต่เธอได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆจากข้างหู แต่พอหันกลับไป กลับเห็นเพียงเงาของคนหันหลังให้เธออยู่ใต้ต้นยางต้นหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลมาก ทุกครั้งที่เธอพยายามเดินเข้าไป เงานั้นจะหันกลับทีละนิด ทีละนิด จนใบหน้าของมันเริ่มเผยให้เห็น ไม่มีดวงตา ไม่มีปาก มีแต่ผิวหน้าเปื่อยยุ่ยเน่า และปากปิดสนิท ตอนแมวสะดุ้งตื่น เธอได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยฟุ้งอยู่ในห้อง และเสื้อผ้าที่แขวนไว้ปลายเตียง กลับเปียกน้ำเหมือนโดนฝนสาด คืนนั้น นิดออกไปกรีดยางตามปกติ ไฟฉายในมือส่องแค่พอเห็นพื้น เธอก้มหน้าทำงานเงียบๆ ท่ามกลางความเงียบที่เริ่มไม่ปกติอีกต่อไป ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆ ข้างหลังเธอ เสียงเหมือนรองเท้าแตะ ลากไปตามพื้นเละๆ ทีละก้าว ทีละก้าว ช้าๆ แต่มั่นคง นิดหยุด เสียงก็หยุด นิดหันกลับ ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่แสงไฟฉาย ไม่มีแม้เงา เธอหันหน้ากลับมาทำงานต่อ เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้น ใจของเธอเต้นแรงจนน้ำตาแทบไหล แต่ปากกลับแข็ง ไม่กล้าเอ่ยชื่อเรียกใคร สัญชาตญาณบอกเธอว่าอย่าเอ่ยชื่อเด็ดขาด เธอก้มหน้าเดินเร็วๆออกจากแถวนั้น เสียงฝีเท้ายังคงเดินตามอยู่ด้านหลัง จนกระทั่งเธอเดินมาถึงเพิงพัก แล้วทุกอย่างก็เงียบลง เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย บริเวณท้ายสวนมีโซนหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเข้าไปใกล้มานานแล้ว เป็นที่ตั้งของศาลไม้เก่า ซึ่งอยู่ใต้ต้นยางใหญ่ที่สูงกว่าต้นอื่นๆ ศาลนั้นเอียงเล็กน้อย ไม่มีธูป ไม่มีรอยไหว้ มีแต่ตะไคร่จับพื้นไม้ และของเซ่นไหว้ที่ขึ้นราแข็งอยู่ตรงมุม พ่อนิดเคยพูดสั้นๆว่า ตรงนั้นเคยมีคนตาย อย่าไปยุ่ง อย่าไปเหยียบเด็ดขาด แต่ในคืนที่พวกเขาเก็บยางได้มากกว่าปกติ บอย ซึ่งเป็นคนมั่นใจและหัวแข็ง ก็เถียงว่า ก็แค่ศาลไม้เก่าๆ จะกลัวอะไรกันนักหนา บอยพูดขำๆ กับแมว ถ้ามีผีจริงๆ เดี๋ยวคืนนี้จะลองเดินไปดูมันเลย คำพูดนั้นฟังดูเหมือนเป็นการล้อเล่น แต่ความจริงกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด บอยตัดสินใจเดินเข้าไปท้ายสวนตอนตีสามครึ่ง บอกจะไปเก็บถ้วยยางที่คนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้ เขาเอาไฟฉายติดตัวไปหนึ่งกระบอก พร้อมพูดเสียงดังว่า กูไม่กลัว ถ้าอยู่จริงออกมาเลยดิวะ หลังจากนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงบอยอีกเลย ตอนตีสี่ นิดกับแมวเริ่มผิดสังเกต เพราะบอยยังไม่กลับมา พวกเธอกับตั้มออกเดินตาม จนถึงโซนท้ายสวน พบเพียงไฟฉายของบอย วางอยู่บนพื้นชื้นๆ ไม่มีรอยต่อสู้ ไม่มีรอยเดินเท้าจากจุดนั้น มีแต่รอยเท้า เดินเข้าไปเพียงขาเดียว แมวโทรหาเบอร์บอย เสียงปลายสายมีแค่เสียงลมหายใจเบาๆ กับเสียงกระซิบเบาๆ ที่ฟังได้คำเดียวคือ กูอยู่ของกูแล้ว นิดพาแมวเดินไปหายายบัว หญิงชราวัยแปดสิบปี ที่มีชื่อเสียงเล่าลือประจำหมู่บ้าน บ้านยายอยู่ริมพงไผ่เงียบสนิท ยายบัวนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดช้าๆว่า อีบอยหรือ มันโดนเรียกแล้ว ยายบอกว่าที่ดินแถวนั้นเมื่อก่อนคือป่าช้า ฝังศพคนไม่มีญาติ คนตายผิดธรรมชาติ คนที่ไม่มีใครไถ่บาป หลังจากนั้นเจ้าของที่เอามาทำสวนยาง แต่ไม่เคยมีใครทำพิธีอะไรให้เลย ของมันอยู่ ของมันไม่ได้ไปไหน ใครไปเหยียบโดนที่มันนอนไว้ มันก็จะเรียกกลับ ยายยังเตือนด้วยว่า อย่าพูดชื่อบอยตอนกลางคืนอีก เดี๋ยวมันเดินกลับมาตามเสียง คืนนั้นไม่มีใครกล้าเรียกชื่อบอยอีกเลย ตั้ม เด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปี ผู้กล้ากว่าทุกคน แอบกลับเข้าไปในสวนยางตอนตีหนึ่ง เพื่อเก็บถ้วยยางแถวท้ายสวนเพราะเสียดาย ตอนเขากลับเข้าไปตอนตีสี่ เขาเดินช้าๆ สีหน้าซีด ดวงตาเหม่อลอย มือสั่น ไม่พูดแม้แต่คำเดียว ในมือของเขามีรองเท้าแตะข้างหนึ่ง เปื้อนโคลนเน่า ซึ่งแม่นิดจำได้ทันทีว่าเป็นของบอย ตั้มล้มลงนอนนิ่งอยู่หน้าบ้าน พอตื่นขึ้นมาในช่วงเย็นวันนั้น เขาพูดเบาๆว่า เขาอยู่ตรงนั้น หลังศาลา เขายิ้มให้ผมด้วย วันรุ่งขึ้น ตำรวจพบศพของบอยอยู่ในพงหญ้า ห่างจากทางเดินไม่ถึงสามเมตร ไม่มีใครเห็นเขาอยู่ตรงนั้นมาก่อน ไม่มีร่องรอยเน่า ไม่มีแมลง เหมือนศพนั้นเพิ่งถูกวางไว้ พ่อของนิดตัดสินใจขายสวนยางในราคาที่ขาดทุน และพาครอบครัวย้ายไปอยู่ในตัวอำเภอ ไม่มีใครกล้ากลับไปที่นั่นอีกเลย แต่ชาวบ้านหลายคนที่ขี่รถผ่านสวนเก่าบอกว่า บางคืนจะได้ยินเสียงมีดกรีดยาง ขูดเปลือกไม้ เสียงฝีเท้าเดินเบาๆตามทางเดิน และบางคืนมีแสงไฟฉายวูบวาบวูบวาบลึกลับอยู่ในโพรงยาง ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อเขาอีกเลย เพราะเสียงฝีเท้านั้น มันยังคงเดินวนอยู่ในความมืด และเจ้าของเสียงไม่ต้องการให้ใครรบกวนอีกเลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือน เมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ